สนามหลวง Action
นกนกไล่นก กูดกูด
เล่นว่าว
นกเต็มเลยอ่ะดูดิ
โอ้โห
พี่กีเล่นว่าวว่าวพี่กี
ซื้ออาหารนกให้อาหารนกกัน
ถ่ายรูปอยู่
เล่นว่าวว่าว
ถ่ายรูปอยู่
มันเยอะเกินไปแล้วอ่ะ
มันเยอะมากไปเลยดิเร็ว
น้ำไหมครับน้
ดูนะดูนะ
โอ้
เอ้ยนกเต็มเลยอ่ะ
ลงมาตึมเลย
นี่จะทำอย่างนี้พอนกจะเยอะแบบก็ทำอย่างนี้ตุ้มตุ้มเอ้ยมันบินหนีไปหมดแล้วอ่ะ
โอ้วัดพระแก้ว วัดพระแก้ว
ไปนัดมาเล่นว่าวเร็วนัด
ำเฮ้ย
โอ้ยอยากเล่นกับคนนี้บ้างอ่ะ
จะดีเหรอ
เป้าจุฬา
ไหนอะ
ไอ้ผู้หญิงอยากเล่นว่าวได้ยังไงไม่ได้
เนี่ยลองลองแบกดูแล้ววิ่ง
ให้ผู้ชายเล่นไปเร็ว
เนี่ย
จริงเหรอ
ถ่ายรูปกันถ่ายรูป
วิ่ง เออนั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวช่วยขายน้ำแทน
ว่าวตัวนี้มันแพงนะว่าวงูอ่ะ
เออ
Oh, let's give me the best.
เอาน้ำไหมครับเอา น้ำไหมครับ
And photo too.
ว่าวก็ขายครับ
กูกูลอง
คุณครับคุณครับน้ำอร่อยมากครับได้ ข่าวมา
And and get it, photo. Yeah.
กูลองกูฟังไม่รู้เรื่องกูช่วยด้วยดิ
โอ้ยเหนื่อยแล้วอะ
Photo.
แย่แย่แย่
เรียก ลูกค้ามา
Yo, your photo, photo.
เอาว่าวไหมครับมีว่าวมีน้ำ
แย่แย่แย่
Yep, yep.
ขายครับ
Yep, dinosaur man. Yep.
มีขนมขบเคี้ยว
Yeah.
แย่
กูกูยังไง
มาเรียกเข้ามาเร็ว
Yeah, yeah.
ว่าแล้วซื้อว่าวเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
Hey, excuse me, just a second.
ไอ้ไอ้คุณลอง create this table in there
เท่าไหร่อ่ะ
and then you turn red
อะไร
เอาอะไรนะครับ
and you break it
เอาที่แบบคนเล่นเมื่อกี้อ่ะ
เอาว่าวครับว่าวโอเคเดี๋ยวจัดให้ครับว่าว
Dedo. Betul tak? Tu kita mana?
Ugrba.
Tu kita mana?
Ubadaba.
Oh, dah tak.
Uchiwa Popo.
Oh, dah dah.
ยี่สิบครับยี่สิบ
Oh, yeah.
Oh, dah dah sini lah.
Osawa.
ตังยังไม่ได้
ขอบคุณ
Oh.
เลย
ครับตังค์นะครับ
ยี่สิบยี่สิบเดี๋ยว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 อ่ะยี่สิบ
ตังครับ
Oseda.
โอเค
ขอบคุณครับ
มาเร็วคุณ
Ubreba.
What do you want
นายอนจับนายอนคุณต้องดึงนะ
Ushibobara.
โอเค
หนึ่งสองสามอ้าว
Oh, choco.
ซาวบาท
วิ่งเร็ววิ่งหนี
Ya, siapa?